รางวัลที่5ครั้งที่41 229 142 229 142ออกรางวัลที่5ครั้งที่42 142 652 142 652ออกรางวัลที่5ครั้งที่43 364 895 364 895ออกรางวัลที่5ครั้งที่44 878 950 878 950ออกรางวัลที่5ครั้งที่45 609 248 609 248ออกรางวัลที่5ครั้งที่46 200 135 200 135ออกรางวัลที่5ครั้งที่47 131 034 131 034ออกรางวัลที่5ครั้งที่48 943 035 943 035ออกรางวัลที่5ครั้งที่49 989 474 989 474ออกรางวัลที่5ครั้งที่50 555 538 555 538จะเปลี่ยนพนักงานหมุนชุดใหม่ค่ะ